มา สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาทำคลิปนะครับ คลิปการติดตั้งเลเซอร์นะครับ ติดตั้งเลเซอร์ใส่ผายิงหนู พอดีลูกค้าซื้อไปก็เพิ่นสอบถามว่าติดตั้งจั่งใดนะ เดี๋ยวผมสิมาอัดคลิปเฮ็ดเทื่อนี้นะครับ ให้ลูกค้าได้เบิ่งนะครับ เลเซอร์ที่ซื้อไปอะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นฐานนะ เดี๋ยวผมขอแกะออกมาก่อน แกะออกมาในกล่องก็จะมีถ่านนะครับ ถ่านไปให้สองชุด แล้วก็หกเหลี่ยมนะครับ จะมีหกเหลี่ยมมาให้สองโต เลเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ถ่านสองชุดนะ เดี๋ยว อันนั้นแหละ อันดับแรกได้ไปก็ใส่ถ่านก่อนเลยครับ เอาเหรียญ 5 นะครับ เหรียญ 5 หรือว่าไขควงแบนก็ได้ครับ หมุน นี่หม่องใส่ถ่านมันนะ โอเค ใส่ถ่านเอาทางหัวแบบนี้นะครับ ลงนะครับ นี่ จะมีสองทาง เอาทางนี้ลงนะครับ นี่ หมุนเข้าไปเลย หมุนให้ตึงๆ มือพอนะครับ บ่ต้องให้แน่นมากครับ นี่ก็เปิดเบิ่งนะครับ นี่ ปิดเปิดหม่องนี้นะครับ ปิดเปิดนะ อันนี้ก็ใส่ถ่านไปแล้ว ผาที่ได้ไปบ่ทันได้ติดนะครับ เฮาก็ขันน็อตสามตัวนี้ออกเลย ขันน็อต เนี่ย ขันออก ฐานนะครับ ก็ประกบเลยครับ นี่ เอาประกบเลย ประกบก็ได้ยึดน็อตคืนนะครับ สามจุดนะครับ ขันให้ตึงมือพอนะครับ เราก็ปรับให้มันตรง ช่วงนี้กับช่วงนี้ครับ โอเค ตึงมือแล้ว หกเหลี่ยมที่ให้ไปนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เราก็ขันหม่องนี้ครับ ขันออก ขาจับมันนะครับ ให้มันกางออกเนาะ ขันออกแล้วเราก็มา นี่ครับ ประกบ ประกบตัวนี้เลย ประกบฐานที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยว ประกบแล้วเราก็ขันยึดเข้านะครับ ตรงนี้ขันให้แน่นเลยนะครับ กันมันเคลื่อนนะครับ กันเลเซอร์เคลื่อน ขันให้แน่นเลย แน่นแล้ว วิธีการตั้งเลเซอร์นะครับ นี่ เอาไปแรกๆ มัน เลเซอร์มันสิอยู่ข้างๆ สินะครับ นี่ เลเซอร์อยู่ข้างๆ สิ เราจิ้มลงพื้นนะครับ จิ้มลงพื้นแบบนี้ครับ มันสิอยู่ข้างๆ สิ ให้มาปรับนะครับ มาปรับ มันสิมีรูให้ปรับนะครับ นี่ รูข้างบนนี่ปรับขึ้นปรับลง รูตรงนี้ปรับซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมสิปรับให้เบิ่งนะครับ ปรับขึ้นก่อนครับ ปรับรูบนนะครับ หมุนเข้านะครับ เลเซอร์ค่อยขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นปะ เดี๋ยวผมก็สิมาปรับรูข้างนี้นะครับ นี่ รูน้อยๆ นะครับ หมุนเข้าคือกันครับ ทางนี้ หมุนเข้าคือกัน นี่ครับ มันสิมาเรื่อยๆ นะครับ เอาจิ้มผาเฮาลงใส่พื้นนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ นี่มันสูงเกินไป ผมก็สิปรับลงอีก นี่ เอาจิ้มลงมันสิปรับง่ายครับ นี่ เอาลงจักหน่อย ให้มันตรงกับรางนะครับ จุดแดง ร่องราง อันนี้คือมันตรงแล้ว เดี๋ยวเราก็ยิงเบิ่งนะครับ เราเอาระยะใด ระยะเมตรหนึ่งหรือ 2 เมตร เราก็ปรับหานะครับ เราก็ปรับนี่แหละ รูบนนี่แหละ สั้นตอกส่วนมากบ่เกิน 2 เมตรครับนี่ เราก็ปรับหม่องนี้ อันนี้คือได้แล้วนะครับ ผมก็สิไปยิงเบิ่ง ลองเบิ่งนะครับ ปรับหานะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีไว้ส่ำนี้ครับ ติดตั้งง่ายๆครับ บ่ยุ่งยาก โอเคครับ